สำหรับวิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอที่ 2 ในซีรีส์ของบรรดาเมียเมียในหนังเรื่องเมียแต่งนะคะ ก็อันนี้จะเป็นลุคของเบนซ์พรชิตานะคะ ที่ถ่ายตอนเปิดกล้องนะคะ จะเป็น smoky เยอะๆนิดนึงติดขนตาคือแบบว่าในนั้นที่ถ่ายมาเนี่ยหูแบบขนตาเยอะมากนะคะ แล้วก็ปากสีเข้มนะคะ ซึ่งลุคนี้เนี่ยพิมปรับมาเป็นให้เป็นสีออกแดงๆส้มๆนะคะเพราะว่าชอบสีนี้ ก็ถ้าเกิดอยากทราบว่าลุคนี้แต่งไงก็ไปดูกันได้เลยนะคะ แล้วใครที่ยังไม่ได้ดู ลุคที่เป็นลุคกลางวันแบบชมพู่อารยาก็ไปดูวิดีโอแรกได้นะคะ โอเคค่ะ ไปดูกันเลยต่างกันแล้วกันนะคะ ว่าเวลาผ่านไปแล้วนะคะ จากกลางวันเปลี่ยนเป็นลุคกลางคืน นี่คือลุคกลางวัน แบบชมพู่อารยานะคะ ที่แต่งไปแล้ว จากตรงนี้เนี่ยคือตาข้างนี้เป็นอย่างนี้มาก่อนนะคะ นี่คือพิมแต่งอัพขึ้นมาแล้วเป็นไกด์ให้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาแต่งให้มันเป็นแบบลุคนี้กัน นะคะแต่งไม่ยากเลยใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือใช้ อายแชโดว์สี เขียวเข้มแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพิมจะตามด้วยสีดำคือใช้2สีนี้ค่ะ สีเขียวเข้มกับสีดำแค่2สีนะคะ แล้วก็จะมาไฮไลท์ โหนกคิ้วเพิ่มเท่านั้นเอง ให้ดูสว่างมากขึ้น เพราะว่าเราจะไปกลางคืนนะคะ ขั้นตอนแรกสีเขียวค่ะ เนื่องจากว่าคุณมี มาสคาร่ามีอะไรอยู่แล้วเนี่ยนะคะเวลาแต่งเนี่ย ให้แหงนหน้าไปข้างหลังนิดหนึ่งจะได้ไม่ไปทำร้ายไอ้เจ้าที่เราแต่งไว้แล้วนะคะ หลับตาแล้วก็ ลงสีเขียวนะคะ ให้ทั่วบริเวณ เปลือกตาเลย ให้ขึ้นไปถึงไอ้ตรงที่เราทำเป็นคัดเบ้าไว้อะค่ะ ให้ขึ้นไปทับเจ้าสีน้ำตาลตรงนั้นได้เลย ให้เป็นบางที่สุดตรงช่วงหัวตาเนี่ยนะคะ แล้วก็เวลาลงเนี่ยให้แบบว่ามันเลยจากช่วงหัวตามานิดหนึ่งเพราะเห็นไหมคะว่าข้างนี้พิมพ์แบบดูตาโต มากกว่าข้างนี้ เพราะว่ามันทิ้งหางลงมานะคะ หลังจากนั้นให้จุ่มแปรงของคุณอันเดิมนะคะลงในสีดำ ขอออกนิดนึงนะคะ เพราะสีดำมันอาจจะแบบ เข้มเกินไปได้ สิ่งที่ทำก็คือลงที่ตรงช่วงหางตา แล้วทำเป็นเบ้าตานะคะ ทำเป็นตัว V อย่างเงี้ยค่ะ ปักเข้าไป แปรงอันเดียวนะคะ ตลอดการแต่งหน้า หลังจากนั้นสิ่งที่ทำก็คือเอาแปรงเช็ดกับกระดาษนะคะ ทิชชู่ เราก็จะไม่แตะสีดำเพิ่มนะคะ สิ่งที่เราทำก็คือเอาแปรงที่ทำความสะอาดเมื่อกี้นี้แปรงอันเดิมเนี่ยนะคะ เบลนเจ้าสีดำนี้มาทางด้านหน้า ประมาณนี้เห็นไหมคะเราก็จะได้ ลุคที่แบบว่า เข้มและเป็นกลางคืนมากขึ้นละ อย่างตรงนี้พิมมองเอ๊ะนี่มันต่ำไปหรือเปล่านะคะ บางทีอย่างเงี้ยเรามองอ๋อโอเคมุมได้ละ เราจะเขียนให้ยาวมาเล็กน้อย ขั้นตอนต่อไปคือพิมจะใช้ แปรงไฮไลท์นะคะ จิ้มเอาสีขาวอย่างเดียวนะคะในการไฮไลท์หัวคิ้วตอนแรกลุคแรกเนี่ยพิมจะผสมระหว่าง สีเหลืองครีมกับสีขาวเพราะอยากให้มันดูแบบว่า natural แต่สำหรับกลางคืนเนี่ยพิมจะใช้แบบสีขาวสีเดียวเพื่อให้มันดูแบบสว่างไปเลยจริงๆเต็มที่ มาถึงช่วงหัวตาด้วยนะคะ รอบๆรอบๆจากนั้นเขียนขอบตา นี่ค่ะสีดำ ที่เส้นน้ำตา ถ้ากลัวหรือว่าไม่ชินหรือจักจีก็เขียนที่แนวขนตาได้นะคะ ปึ๊บได้ละขั้นตอนต่อไปคือใช้ขนตานะคะขนตาปลอม อันที่ใช้จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ตรงหัวตาจะสั้นนะคะแล้วก็มายาวแผ่ออกไปทั้งช่วงหางตา ทากาวลงไปเลย เวลาจะติดขนตาเนี่ยพอคุณทากาวเสร็จแล้วปิดขวดซะหน่อยก่อนนะคะเพราะพี่มีประสบการณ์ว่ากาวมันแห้งคาอยู่ข้างในแล้วก็ใช้ไม่ได้ต่อไป ให้ เอนหัวไปข้างหลังนะคะแล้วก็วาง แล้วก็เอนทิ้งไว้อย่างนี้สักพักนะคะแล้วก็ใช้พัด ให้กาวมันแห้ง บางคนอาจจะสังเกตเอ๊ะทำไมถึงพอทากาวแล้วเรามาติดเลยล่ะทำไมเราไม่รอให้มันแบบหนึบๆแบบที่ใครๆแนะนำพิมเคยทำวิธีนั้นมาก่อนนะคะปรากฏว่าคือไม่ใช่คนติดขนตามืออาชีพ คือถ้าเขาติดเก่งเนี่ยคือเขาวางแปะลงไปมันลงล็อกตรงที่ต้องการเลยเนี่ยมันโอเคเพราะว่ากาวมันหนึบแล้วมันก็จะติดทันทีแต่ถ้าเกิดว่าอย่างพิมเนี้ยไม่ได้มือแบบบางทีติดนี่ขยับไปขยับมาถ้าเกิดว่ามัน หนึบๆแล้วเนี่ย มันจะทำอะไรแทบจะไม่ได้แล้วอะค่ะคือมันก็จะติดนั้นคือต้องดึงมาใหม่แล้วติดกาวใหม่เลย อ่ะล่ะเห็นไหมคะเราก็ได้ตาแบบลุคออกกลางคืนแล้วนะคะเป็นโทนสีเขียวขี้ม้าแต่ว่าบล็อกให้ดู smoky มากขึ้นโดยการลงสีดำเพิ่มนะคะ ที่เหลือของใบหน้าค่ะที่เหลือใบหน้าวันนี้ตอนนี้เราก็จะมา contour นิดนึงนะคะเพราะว่าเราลุคกลางคืนนะเราก็จะยังมีพวกแบบว่า blush on อะไรอย่างนี้ที่ติดมาจากตอนเช้าใช่ไหมคะไม่เป็นไรเราทิ้งมันไว้แบบนั้นได้นะคะเพราะว่า blush on สีที่เราจะลงมาตอนกลางคืนมันจะเข้มกว่ามันก็จะไป ทำให้นี้มันดูหายไปเองแล้วก็จะลง เราจะ contour ใบหน้ากันก่อน ไม่ต้องเยอะมากนะคะ นิดหน่อยพอ แต่ที่ต้องการเอาออกที่สุดคือคาง อยากหน้าเรียว <laughs> พิมมีวิดีโอพูดถึงเกี่ยวกับการปั้นหน้าเรียวนะคะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยดูก็ไปดูตรงนั้นได้เหมือนกัน ก็เป็นเทคนิคที่พิมยังใช้อยู่นะคะ ทุกวันพอทาครีมตรงคางปุ๊บก็จะต้องระหว่างรอครีมแห้งก็ต้อง <laughs> ทำท่าออกกำลังกายทันที เบลนออกนะคะ โอเค หลังจากนั้นลง blush on อันนี้จะเป็นสีออกกุหลาบนะคะ ให้ดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นสำหรับงานกลางคืน ยิ้มด้วยนะคะ ก็ต้องขอบอกว่าเลือกไม่ถูกจริงๆชอบทั้งสองลุคนะคะ ทั้งลุคเมียน้อยเมียหลวงอะไรชอบหมดเลย แก้มอาจจะแดงไปหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะลงแป้งนะคะ แป้งทับ สำหรับลิปเนี่ยพิมจะใช้สีส้มแปรดนะคะ ให้มันคล้ายๆกันกับลุคของเขา ใช้เป็นสีนี้ จะปรี๊ดมากๆเลยนะคะ ไม่ค่อยเหมือน คือของในแบบเบนซ์เขาจะออกแบบกุหลาบนิดนึง แต่พิมอยากจะให้แบบว่าปรี๊ดสุดขีด เลอะอีกต่างหาก เดี๋ยวลบกันนะคะ วิธีที่พิมชอบใช้มักจะใช้ทิชชู่นะคะ พันให้เป็นสามเหลี่ยมนี้แล้วก็เช็ด ค่ะสำหรับขั้นตอนสุดท้ายของลุคนี้ก็คือการลงแป้งค่ะ ก็ถ้าสมมุติว่าใครที่ชอบแบบแป้ง two way อะไรพวกนี้เนี่ย ก็สามารถมาใช้กลางคืนได้นะคะ แต่พิมก็ยัง prefer แป้งฝุ่น เพราะว่ามันทำให้ดูแบบเบาๆอะค่ะ คือเราแต่งเข้มก็จริง แต่คือเราไม่ต้องการให้ดูแบบว่าโหแบบแต่งหน้าเค้กไหมคะ อยากให้ดูแบบว่าผิวฉันสวยนะ เป็นธรรมชาติอะไรแบบนี้นะคะ โอ้แต่งสองรอบนะคะ หน้าลอยมาจากคอเลย ก็อย่าไปสนใจแล้วนะคะ คิดซะว่า นี่นะคะลุคนี้เสร็จแล้วนะคะ แบบลุคเมียน้อยแบบตอนกลางคืน แบบของเบนซ์พรชิตาในหนังเรื่องเมียแต่งนะคะ ก็หวังว่าคุณจะชอบวิดีโอนี้นะคะ ถ้าเกิดยังไม่ได้ดูวิดีโอแรกที่แต่งลุคกลางวันแบบชมพู่อารยาก็ไปกลับไปดูได้นะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามชมวิดีโอในวันนี้แล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ